คลื่นเหมือนน้ำทะเลเลยโอ้ลมอย่างแรงอ่ะ ลมแรงไม่แรงครับดูเอา โอ้ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ กำลังจะเพนกล้องอยู่
อะไรวะ ถ่ายรูปนิ่งดู
นี่ครับบรรยากาศสีหยัดตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ ลมอย่างแรง ลมแรงมาก ดูเบ็ดตะฟูก็จะอยู่บนบกนะครับรอปลามันโดดขึ้น <laughs> รอปลามันโดดมากินครับ ได้กำมังแล้วตัวหนึ่ง นี่ ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ บรรยากาศนี่ครับหลังเขา ตัวนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์ ใครจะมาก็มาเด้อ พาแม่ไม้มาฝากด้วยแต่ผู้อยากจับนมคืนนี้ อ่ะเดี๋ยวปลดปลาก่อน